เอาเอาเอาเนี่ยไปไว้มาหาโต๊ะท่าน
เป็นอย่างนี้เนาะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศในงานเลี้ยงครบรอบ สิบแปดปีของ
เลี้ยงรุ่น
สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอนะคะ
เลี้ยงรุ่น
F.M. หนึ่งร้อยสี่จุดห้า
รับน้องใหม่
เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
เหงื่อแตก
วันยาว
งานเข้า
อันนี้นะ
แปดปีสิบแปดปีจริงๆเลย
แปดปี
อันนี้คือผู้มีพระคุณของเรานะคะ เริ่มต้นจาก
สิบแปดปี
คุณอาโชคชัยทองศักดิ์นะคะ
สิบแปดเออ
ผู้
เหงื่อแตก ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณของเราทุกๆเรื่องเลยนะคะ
โอ้
เออ
จะขังรวมกันแล้ว
อันนี้
ไม่ไปมึงตายเมื่อกี้
โอ้
อันนี้คือผู้ใหญ่จิ๋วนะคะ
มันจะไปแจ้งไงมันเอาเอาจะสืบมาโอ้โห
ผู้ใหญ่จิ๋วนะคะ แหมสดสดร้อนๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ท่านทั้งสองนี้นะคะ
จะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ยมันจะ
ถ้าไม่ได้ท่านทั้งสองนี่นะนี่ดีเจซุปเปอร์จิ๋ววันนี้ดีเจโชคชัยทองศักดิ์นะคะ ในนามดีเจโชคชัยทองศักดิ์แต่ว่าท่านเป็น
อ่าผู้ช่วยว่านมาเลยมาสลิ
เจ้าของสถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอนะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยนะคะ
มาแล้วพวกมาครัว ครับ
ช่วยเหลือเรามาจาก จาก
เอาสบายใจ
ความผิดสดๆร้อนๆเลยนะคะ สองท่านนี้นะคะ ขอขอบพระคุณด้วยค่ะ
อันนี้ นายกสมาคมสามล้อทีเป็นนายกประยุทธ์เสื้อเหลือง
นี่นะคะ พี่ๆค่ะพี่พี่ดีเจธินกรนะคะ อันนี้พี่ดีเจเล็กวิเศษนะคะ
เคลียร์เคลียร์
โอ้ยค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ
ขอ จานให้ลุงให้ลุงจิ๋วชุดหนึ่งให้ผู้ช่วยอ้วนชุดหนึ่ง
พี่ๆนะคะมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ
จานอาจารย์กระซ่อมอ่ะ
นี่คือเป็นบรรยากาศ อ่ะพี่ผู้ใหญ่จิ๋วมีอะไรจะพูดบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
<laughs>
กำลังเดี๋ยวกินก่อน
โอ้ยขอบขอบคุณนะคะ
กำลังอร่อยเลยอ่ากำลังคัดเทียบ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ใน
ค่ะ
คลื่นสถานีวิทยุของเรานะคะ
ไอเนี่ย ที่อยากให้ไปนี่
นี่นะคะดีเจพี่หน่อยค่ะ ดีเจพี่ปลาริชาติทองศักดิ์ค่ะ
อ๋อ
มีอะไรจะพูดหน่อยไหมคะสิบแปดปีของเรา
ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆสปอนเซอร์ ขอบคุณทีมงาน เซ็นเตอร์เรดิโอ ทุกท่าน แล้วก็สิ่งที่สำคัญขอบคุณกับ
พี่หน่อยมาตรงนี้ไม่เห็นหน้าไฟ
แฟนเพลง แฟนเพลงที่ยังอยู่ดูแลกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถอยู่ได้ถึง สิบแปด ปีนี้ก็ต้องขอบคุณแรงใจทุกๆแรงใจด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า กันแล้วนะคะ
เย
เดี๋ยวทักทาย้กับดีเจหน่อยหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดีเจหน่อยค่ะคิดถึงทุกๆคนนะคะพรุ่งนี้เป็นปีเริ่ม วันที่สิบเก้าปีที่สิบเก้าก้าวหน้าก้าวก้าวไปด้วยความสุขก้าวไปด้วยมั่นคงของเซ็นเตอร์เรดิโอของเรานะคะ โฉมใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะแฟนเพลงทุกท่านนะคะ
โอ
คิด้ถึงนะคะ
ดีเจพี่หน่อยค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้พี่ดีเจปลายปริศรานะคะ
ขอบคุณค่ะ น้ำ
ดีใจค่ะวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านเรื่องตื่นเต้นมานะคะ แต่ว่าเราก็มีความสุขกันนะคะ
ผมกดได้ถามบอยสรุปเลย
อันนี้ ดีเจเจ๋งค่ะอยู่ในมุมมืดนะคะ
เวลา
มีดีเจเจ๋งมีอะไรจะพูดกับทุกคนบ้างแล้ว
ยังไม่จบ
คิดถึงครับ
มีทักไหมกูถามก่อนกูจะเล่า ไปทักนะโอเค
นี่นะคะ น้องแซมค่ะกำลัง
สวัสดีครับผมมีไม้ด้วย
ไม่ไม่
อันนี้ไม้โอ้โหพัฒนาขึ้นนี่จริงๆนะปล่อยสายไม้ให้มันยาวกว่านี้ก็ได้นะโอ้โหดูพันเป็นรังนกเลยนะคุยกันหนุนหนังเลย
ต้องการบรรยากาศนี้กลับมา
ก็สวัสดีครับสวัสดี
ดีแล้วเนี่ย
ฮะ
สมาชิกทุกๆท่านนะครับตอนนี้ก็มีการครบรอบ
การที่วันนั้นมึงเป็นคนเปิดไม่เอาเพลงเรื่อง
ครบรอบกี่ปีนะ
ใครอะ
สิบแปดปี
สิบแปดปีแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเดินทางมามายาวมากผมดีเจแซมอภิวัฒน์ก็เคยรับใช้ท่านผู้ฟังอยู่นะครับดีเจแซม
ดีเจอะไรนะดีเจอะไรแซม
ดีเจแซมอภิวัฒน์ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศเดิมๆเนี่ยมันก็เริ่มจะกลับมานะครับมีมากมายที่หลายๆคลื่นหลายๆดีเจเนี่ยเข้ามารวมตัวกันวันนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับเดี๋ยวไว้ช่วงอื่นเดี๋ยวช่วงนี้รับประทานก่อนนะอร่อยมากเลย
แซมแซมอะไรนะ
ค่ะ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 
ครับ หมดพอดี
แหมนะคะนี่นะคะน้องสีเนตรกำลังอร่อยอร่อยอยู่กับการแกะกุ้งหรือมีอะไรพูดไหมครับ
แกะกุ้ง
คนหล่อ
ดีนะ
แกะกุ้งว่าเก่งแล้วแกะกระดุมไม้ไหว
ยังไม่พูดนะ อ๋อไม่รู้จะพูดอะไรนะคะกำลัง นี่นะคะน้องๆค่ะ
ฮะ
แดงมาเปิดเพลง
อะไรอะ
น่ารักนะคะ
อะไรอะ
ให้ให้แซมเปิดเพลงให้นันเต้เปิดเพราะอะไร
นี่นะคะ เป็นผู้บริหารคลื่นด้วยแล้วก็เป็นผู้บริหารอาหาร ในทุกๆงานของเซ็นเตอร์เรดิโอด้วยนะคะพี่ดีเจปลายปริศรานะ
กินเลยเจี๊ยบนะ
หรือว่าพี่ปาริชาติทองศักดิ์นะคะผู้บริหารสถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอค่ะ
น้องแป้งเอาน้ำมัน น้องอยากกินหมู
นี่มีน้องแจงมาช่วยด้วย
เพราะว่าไม่ได้หยุดเลย แล้วแป้งนั่งสารอุ้มไม่กล้ามือนึง นี่แล้วมันไม่ยอมให้เราอุ้ม น้ำแข็งไม่น่าจะพอ
นี่นะคะเป็น
แดงเพลงอะไรวะ
หมูกระทะนะคะคุณผู้ชม บรรยากาศอบอุ่นค่ะนะคะสิบแปดปีย่างเข้าปีที่สิบเก้าของสถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอของเรานะคะ
แทนนะคะ หรือพี่แทนแก่กว่าเรา
อุ้ยมีน้องๆด้วยคุณผู้ชมนี่สวัสดีค่ะลูกโอ้ยกินอะไรบ้างยังจ๊ะ โอ้ยสาวน้อยกินอะไรบ้างจังจ๊ะ
ดูดูมันมอง
กินอะไรบ้างยังคะลูกโอ้โหน่ารักมากโอ้ยกินอะไรบ้างยังจ๊ะโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่นะคะ
อุ้ยไอ้คนร้องอ่ะมันที่จะไอ้หน้าตามันตี้ๆอ่ะ
น้องๆนี่ก็เห็นมานานนะคะ
มันชื่ออะไรนะไอ้แม็กกี้อะไรอ่ะต้นฉบับอ่ะ
บรรยากาศภายในงานค่ะนี้เป็นการ ปิ้งกุ้งนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ โอ้ยนี่เยอะแยะเลยค่ะ กุ้งสดๆ
อ๋อพี่ก็ไปธุระมาหนูนึกว่าพี่
อบอวลไปด้วยความเป็นกันเองนะคะของทีมงาน เซ็นเตอร์เรดิโอ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ไม่นานมากกันเนี่ยเนี่ย ใช่น้ำแข็ง เปอร์ อันเนี้ยนานมากกันเนี่ย
ก็ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอนะคะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุท้องถิ่นไทยจังหวัดอ่างทองนะคะ นี่พี่ดีเจหน่อยค่ะ
ตั้งแต่
ใคร
นี่ค่
ตรงนี้เป็นสนาม
คิดถึงพี่ดีเจห
ะใคร
หญ้าเลย
น่อยนะ
คิดถึงยกมือขึ้น ใครคิดถึงบ้างเอ่ย ไม่มีใครเขาคิดถึงแล้วลืมหมดแล้ว
คิดถึงคิดถึงมีคนบอกว่าพี่ดีเจหน่อยไปไหนตอบไม่ได้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ตอบ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางสถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอของเรากันหน่อยละกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เรายังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณ กินหมูเปล่า
บรรยากาศก็ อบอวลไปด้วยความเป็นกันเองค่ะ นี่นะคะ มาก็จะเป็นน้ำตกนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ Welcome นะคะ Center Radio นะคะ F M หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ไปดูด้านในกันค่ะ เข้ามาเราก็จะเห็น นี่เลยค่ะ เป็นถ้วยรางวัลนะคะของรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะคะ ทั้งสองรางวัลเลยค่ะ รางวัลละหนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วก็เงินรายได้เนี่ยทางสถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอก็สร้างเป็น เอ่อ เป็น พิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น โซฟาไว้รับรองแขกนะคะที่มาติดต่องานหรือว่าอาจจะเป็นนักจัดรายการที่ รอที่จะเข้ารายการกันนะคะ นี่ค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราเคารพด้วยนะคะ ด้านนี้ก็เป็น สถานที่ทำงานนะคะ โต๊ะทำงานของ พี่ดีเจปลายปริศรานะคะ ผู้บริหารคลื่นของเราค่ะ นี่นะคะมีรูปของคุณ ชัยยามิตรชัยนะคะ แล้วก็พี่ดีเจโอม มีคุณอาโชคชัยทองศักดิ์ด้วยนะคะ สมัยหนุ่มๆเลยค่ะ นี่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เราเคารพกันนะคะ ด้านนี้ก็เป็น ห้องเครื่องส่ง ออกอากาศนะคะ ก็ห้องนี้เป็นห้องบันทึกเสียงค่ะ ก็ห้องนี้ก็เป็นห้องออกอากาศนะคะ เราเปิดเข้าไปดูเนาะ ไฟ มืดนิดนึงนะคะจะเปิดไฟก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีกล้องนะคะอันนี้กล้องสำหรับ การ ไลฟ์สดของเรานะคะ ก็จะมีบอร์ดนะคะตาราง กิจกรรมสถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอนะคะ F M หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ นี่นะคะ สำหรับกล้อง ถ่ายออกอากาศเนี่ยเราจะอยู่ในมุมนี้ค่ะคุณผู้ชม เราจะอยู่กันในมุมนี้นะคะ ก็จะเป็น คอมพิวเตอร์นะคะที่ นี่ค่ะ นี่นะคะ สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอของเราค่ะอันนี้ในมุมกว้างนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆค่ะที่สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอของเรานะคะ F M หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะวิทยุท้องถิ่นไทยจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งตั้งกันอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง ตำบลศาลาแดง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ บริหารงานโดยคุณอาโชคชัยทองศักดิ์แล้วก็พี่ดีเจ ปาริชาติทองศักดิ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปสนุกสนาน พูดคุยกันด้านนอกนะคะสำหรับทาง สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ ทางช่อง YouTube สาวองครักษ์วาไรตี้ กันด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังสวัสดีค่ะ